สวัสดีครับผมร้าน BR Skirt ครับ วันนี้มาชมสปอยเลอร์ครับผม Mazda สอง คันนี้นะครับ สีเทา Machine Grey ครับ ใส่สปอยเลอร์แบบยกนะครับ ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ นะครับ ตัวนี้ยกไม่สูงมากนะครับกำลังพอดีครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ติดตั้งไม่เจาะตัวรถ ใช้ สาม เอ็ม นะครับ แล้วก็ซิลิโคนซีลที่ขอบนิดหน่อยนะครับ ก็ ฝากติดตามเรื่อยๆครับผม ร้าน BR Skirt ครับ ข้างเซ็นทรัลมหาชัยนะครับ ถนนพระรามสองครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ